หลวงพ่อท่านได้เอ่ยถามกับพระเณรไปว่า วันนี้มีใครเห็นคนแปลกหน้ามาที่วัดบ้างไหม พระรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่ไปพบหมอลาวคุณไสย ก็ได้กราบเรียนถวายหลวงพ่อว่า มีคนมาอยู่ที่ศาลาในป่าช้าหลังวัด ซึ่งเขาบอกว่าตนเป็นผู้ที่มีอาคมแก่กล้าและจะสอนวิชาให้ แล้วหลวงพ่อปานท่านก็ได้พูดออกมาว่า หมอลาวอาคมคนนี้แหละ ที่มันส่งตะขาบตัวนี้มาให้กับท่าน และท่านก็ได้ถามพระเณรต่อว่า จำหญิงสาวบ้านสามก่อที่มาให้ท่านช่วยก่อนหน้านี้ได้ไหม เจ้าลาวผู้นี้แหละที่มันได้กระทำคุณไสยใส่เพราะว่ามีคนจ้างมา แต่พอหลวงพ่อท่านช่วยหญิงสาวคนนั้นให้รอดพ้นจากคุณไสยนั้นไปได้ เมื่อหมอลาวมันทำไม่สำเร็จ ผู้ว่าจ้างเขาก็ไม่ให้เงินมันเลยแค้นท่านที่ทำให้มันไม่ได้เงิน เลยส่งตะขาบคุณไสยนี้มากัดท่านเพื่อเป็นการแก้แค้น และท่านก็บอกต่อว่า เจ้าลาวอาคม มันกะจะเอาท่านให้ถึงตายเลยทีเดียว ซึ่งหลวงพ่อท่านก็บอกว่าท่านรู้ตัวตั้งแต่ตอนเย็นแล้วว่าจะโดนเล่นงานท่านจึงเตรียมตัวรับมืออยู่อย่างไม่ประมาท ท่านเล่าว่า พอท่านเห็นตะขาบเลื้อยเข้ามาหาท่าน ท่านได้ใช้หวายที่อยู่ในมือวนรอบตัวมัน แล้วมันก็นอนแน่นิ่งขดตัวเป็นวงกลมอย่างที่เห็น พระหนุ่มๆที่ได้ฟังก็รู้สึกโมโหจนลืมตัวคิดจะเข้าไปกระทืบเจ้าลาวอาคมที่อยู่ในป่าช้าแต่หลวงพ่อท่านก็ห้ามเอาไว้ แล้วหลวงพ่อท่านก็พูดขึ้นมาว่า นี่ถ้าท่านไม่ได้ระวังตัวแล้วโดนตะขาบมันกัดท่านก็คงจะถึงตาย เอาอย่างนี้ดีไหม ตะขาบมันเป็นของใครก็ให้มันกลับไปหาเจ้าของของมัน ซึ่งพระเณรทุกรูปก็เห็นดีด้วย จากนั้นหลวงพ่อปาน ท่านก็ได้เดินเข้าไปในห้องแล้วใช้ปลายหวายที่อยู่ในมือวนรอบตัวตะขาบสวนทางกับที่มันขดอยู่ หลังจากนั้นเจ้าตะขาบยักษ์มันก็คลายตัวออกเป็นเหยียดตรงขาของมันเริ่มขยับดูน่าเกลียดน่ากลัวเหล่าพระเณรที่ยืนอยู่หน้าประตูก็ต่างขยับหลบออกไปด้านข้าง หลวงพ่อปานท่านใช้ไม้หวายเคาะไปที่พื้นสามที ทันใดนั้น เจ้าตะขาบคุณไสยก็พุ่งลอยออกไปทางประตูหายไปในความมืด จากนั้นหลวงพ่อปานท่านก็ได้บอกให้พระหนุ่มรีบไปดูที่ป่าช้าโดยท่านบอกว่าให้รีบไปหากชักช้าเจ้าหมอลาวอาคมมันแย่แน่ให้รีบพามันมาพบท่านที่หอฉัน พระหนุ่มก็รีบตรงไปที่ป่าช้าพร้อมกับความสงสัยว่าทำไมหลวงพ่อท่านถึงให้รีบไป หลวงพ่อท่านลงมารออยู่ที่หอฉันได้ไม่นานพระหนุ่มก็พาตัวหมอลาวคุณไสยมาหาท่าน ซึ่งในขณะนั้น หมอลาวก็แหกปากร้องลั่นอยู่ไม่หยุด หนึ่งในพระหนุ่มที่ไปนำตัวหมอลาวมานั้น ก็ได้บอกกับหลวงพ่อว่า พอไปถึงที่ศาลาในป่าช้าก็เห็นเจ้าลาวนอนร้องดิ้นทุรนทุรายอยู่ พอพระที่ไปเจอถามว่าเป็นอะไรถึงร้อง หมอลาวก็ได้ตอบกลับมาว่ามันโดนตะขาบกัด สภาพของหมอลาวคุณไสยในตอนนี้ ร่างของมันบวมเปล่ง มีรอยแดงไปทั้งตัว พร้อมด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว ร้องครวญครางอยู่ไม่หยุด